สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเฮียฮงอีกแล้วนะครับ ISUZU ซอแสงมงคลอยุธยานะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำการเปลี่ยนสายพาน กับรถรุ่น GXZ สามร้อยหกสิบ นะครับ รถรุ่นนี้เนี่ยค่าบำรุงรักษาค่อนข้างถูก ถูกอย่างไร สายพานที่เรากำลังพูดถึงเนี่ยเปลี่ยนทุกๆ หนึ่งแสน กิโล เดี๋ยวผมพาไปดูครับอ่ะช่างครับ
ครับ
วันนี้เปลี่ยนสายพานอะไรครับช่าง
สายพานเครื่องสายพานแอร์ครับ
อ๋อ วิ่งไป หนึ่งแสน กิโลแล้ว
ใช่ครับ
อ่าผมขอดูสภาพสายพานนิดนึงครับ อันนี้เป็นสายพานที่ใช้มาแล้ว หนึ่งแสน กิโลเมตรนะครับ สภาพ ย่ำแย่แล้วนะครับ ทีนี้เราจะเทียบกันระหว่างของใหม่ กับของที่ใช้งานแล้ว นี่เฮียฮงเทียบให้ดู ของใหม่ ตัวหนังสือต่างๆ คุณภาพสายพานยังดีกว่า ฉะนั้นอันนี้หมดอายุละ หนึ่งแสน กิโล อันนี้ของใหม่ เราจะเปลี่ยน ทีนี้ทุกท่านก็จะถามว่า สายพานเครื่องถ้าขาด จะเกิดอะไรขึ้น เกิดการชำรุด
ครับ
แน่นอนจะไม่ปั่นระบบเลย
คือ ใช่ครับ แล้วก็ไดชาร์จ แล้วก็พวกฟรีปั๊มไอ้ปั๊มน้ำมันจะไม่ทำงาน
ถูกต้อง นะครับ หัวใจหลักของเครื่องยนต์รถบรรทุกก็คือสายพาน ถ้าสายพานขาดระบบต่างๆจะไม่ทำงาน อันนี้คือของเก่า อันนี้ของใหม่ อันนี้คือสายพานเครื่องนะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยสายพานแอร์ต่อ อ่าโอ้โห อันนี้ก็แย่เลย อันนี้สายพานแอร์นี่หนักเลยครับ แย่เลยครับ นี่ขาดแล้ว เห็นไหมฮะ ถ้าลูกค้าไม่มาเปลี่ยนที่เฮียฮงตอนแสนโล ออกไปสายพานขาดแน่นอน อันนี้ของใหม่ครับ นี่เราเทียบให้ดู อันนี้ของเก่า อันนี้ของใหม่ ของใหม่ก็จะมีการยืดหยุ่นตัวสูงกว่า และที่สำคัญอายุการใช้งานแค่แสนกิโล เฮียฮงแนะนำลูกค้าทุกท่านนะครับ ให้เปลี่ยนสายพานเครื่อง สายพานแอร์ที่ หนึ่งแสน กิโลเท่านั้น ไม่ให้เกินนี้ ถ้าเกินนี้จะเป็นอย่างนี้ครับ ขาดและจะเกิดการชำรุด โอเค ทีนี้เรามาดูราคากัน บอกแล้วครับ ที่ศูนย์เฮียฮงขายของไม่แพงครับ สายพานเครื่องเส้นหนึ่ง สี่ร้อยยี่สิบ บาทเอง สายพานแอร์เส้นหนึ่ง สองร้อยสิบ บาท ค่าแรงอีกประมาณ ห้าร้อย บาท ถ้าลูกค้าท่านใดจะเปลี่ยนสายพานเฮียฮงแนะนำนิดนึง ติดต่อนัดหมายที่เบอร์ด้านล่างก่อนนะครับ นี่นะครับ อะไรถูกกว่ามอเตอร์ไซค์อีกนะฮะช่าง
ใช่ครับ
เนาะอะไรเราไม่แพงได้ของแท้ด้วย
ใช่ครับ
นะฮะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราจะดูจุดที่สายพานอยู่ อ่าช่างแนะนำนิดนึงอยู่ตรงไหนครับสายพาน
อันนี้สายพานแอร์อยู่ตรงนี้ ตรงไดชาร์จเนี่ยที่ปัญหาคือถ้าขาดปุ๊บไดชาร์จจะไม่ทำงาน แล้วก็ปั๊มน้ำตรงนี้มันจะไม่ปัด
คือพูดง่ายๆจุดนี้จะอยู่ลึกมาก
ใช่อยู่ลึก
ควรเปลี่ยนโดยช่างผู้ชำนาญ
ครับ
นะฮะ ถ้าท่านไปทำเองเนี่ยอาจจะเข้าไปไม่ถึงเพราะด้วยความที่เครื่องยนต์มันใหญ่ นะครับ
ใช่ครับบล็อกมันใหญ่ด้วย
อ่าเฮียฮงแนะนำนัดหมายมาที่เฮียฮงดีกว่านั้นเดี๋ยวช่างก็ทำการใส่สายพานใหม่
ครับ
นะครับโอเคก็ต้องมีข้อควรระวังนิดนึงนะ
ครับ
นะครับข้อควรระวังคืออะไรครับการเปลี่ยนสายพานเนี่ย
คือ <coughs> ใบพัดตรงเนี้ยมันจะอ่าติดกับไอ้ตรงหม้อน้ำเพราะว่ามันจะมีช่องเล็กๆสำหรับเอาสายพานเข้าเอาสายพานออก
หม้อน้ำ เข้าไป อ่า
ใช่ครับ
ต้องใช้เทคนิคพิเศษเฮียฮงแนะนำควรเปลี่ยนโดยช่างผู้ชำนาญเท่านั้นนะครับนั้นช่างเล่ก็ดำเนินการต่อนะครับและที่สำคัญนะครับอย่างที่เฮียฮงเคยบอกไว้ การยกหัวเก๋งต้องยกให้สุด แล้วล็อกให้เรียบร้อยเพราะว่าช่างของเราเข้าไปอยู่ในหัวเก๋ง จะเกิดอันตรายได้ถ้าเรายกไม่สุดฉะนั้นถ้าลูกค้าท่านใดไม่สะดวกหรือกลัวอันตรายนะครับติดต่อเข้ามาที่เฮียฮงเลยนะครับเดี๋ยวเฮียฮงดูแลให้ค่าแรงไม่แพงครับ ลองติดต่อมาคุยกันนะครับ ยังไงขอบคุณมากนะครับที่ติดตามคลิปเฮียฮงนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ